คนท่งมาแล้ว
ครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับคนท่ง วันนี้มาเฮ็ดแนวกินแลงครับลาบหมู สิลาบหมูให้ลูกสาวครับ เพิ่นมักแบบ ฟักมุนๆฟักมุนประมาณนึงแหละครับผม เอาละโอเคแล้วครับ นี่ น้ำหั่นเครื่องในใส่ กับมีเลือดครับอย่าทายเลือดนะลูก มีเลือดมีเครื่องในมีหนังมีตับนะครับ ครับ หั่นตับลงไปเลย ลงหม้อครับ ตอนยังไงครับ ฮะ
เอาอีกเอาตับอีก
เออนี่ก็ทันเบิดเลยลูก
เฮ้ยเอาหมูอีกหน่อยที่
หมูหมดแล้ว
อ้าว เขาให้ เหลือไว้ตรงนั้น
อันนี้นะอ๋อ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวนิดนึง
<laughs>
เอาเพราะว่ามันหนังมันบ่แม่น
มัน
เอา ซอยแล้วพันแล้วเฮาก็สิไปล้วนครับ
พอแล้วตับ
ลาบสุก
พอเร็ว
ใส่เบิดลูก
เอาใส่หมดเลย
หน่อยๆนึง ตัวใหม่กับพ่อกระเทิน นี่หนังมัน
เพราะอันนั้นหนูบ่เคยกินเอาหน่อยๆนะ
ฮะ
อันนั้นหนูบ่เคยกินเอาหน่อยๆนะ
เดี๋ยว
อย่างอันที่พ่อหั่นอยู่อ่ะ
หนังมัน
อืม
ก็ไว้พ่อกับแม่เลยตัว
โอเค พ่อกับแม่กินด้วยเหรอ
กิน นี่หนังมันครับผมมันต้มมาเรียบร้อย ชุดเล็กครับชุดห้าสิบบาท ซื้อกับไอซูครับบ้านหนองโน่นนี่แหละครับผม มันนี่ก็สิมี ครับ ตำเจียวปลาทูครับนี่ ตำเจียวปลาทูกับลาบหมูให้ลูกสาว สองอย่างครับผม สองอย่างมันนี่ เอาสิเติมน้ำนิดนึงครับ ใส่น้ำแล้วครับ มันก็ใส่เกลือนิดนึงครับ เพื่อความนัว นี่ครับทำนี่ คนๆก่อน ลวนหมูใส่น้ำจักหน่อยกันให้มันไหม้หม้อก่อน จักหน่อยครับ ใส่เกลืออีกนิดนึง เพื่อความแซ่บความนัว มันสูงลูกให้มันเห็น จังซี่ ประมาณนี้ อืมระวังหล่มใส่ไฟเด้อ ครับหม้อกำลังฟดครับผมกำลังเดือด คนครับ
อันที่พ่อบอกว่าต้มแล้วทำไมต้มอีกอะ
ฮะ
อันที่พ่อบอกว่าต้มแล้วทำไมต้มอีกอะ
กับหมูที่เราเฮาฟักนั่นเด้ลูกมันดิบ เนื้อหมูมันดิบอยู่ก็ต้องรวนให้สุก
อืม
แต่เนื้อแต่หนังอ่ะ ก็ต้มสุกแล้ว
แล้วทำไมต้องไปต้มอีกด้วยอะ
ก็ต้องรวนใส่กันให้มันหอม
อ๋อ
ให้มันเข้ากัน ให้มันร้อน
อือฮึ
ครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้สิไหม้หม้อแล้ว <laughs> โอ้นัวหอมมวนครับ ตอนแรกมาเนี่ยก็มีเมนูลาบหมู ของน้องน้ำอิงครับ ตอนพ่อใส่เลือดไทยไทยบึงพ่อด้วยอย่าทายลงหมอเด้อ
ได้ค่ะ ให้หนาพอเหรอ
อืมทายบึงพ่อ
บอกเลยนะว่าจะใส่ แต่หนูจะหันไปหาพ่อก่อน พ่อคอยอันนั้น อย่าพามาดิ พ่อเอาเลือดหนีไกลๆ
ไม่ใช่ไหม
เร็วเร็ว
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่เลือดแล้วครับผมให้เบิ้งบ่ได้ครับ ผิดกฎเพิ่นเห็นเลือดเห็นเนื้อบ่ได้ เห็น สีแดงบ่ได้ เห็นเลือดบ่ได้ใส่เลือดแล้วครับใส่เลือดใส่เลือดแล้ว
เจ้มจน
ทายเบิ้งบ่ได้ครับผิดกฎ ใส่เลือดลงไปแล้วไม่เยอะดอกพอดีเข้มข้นครับ
มันก็ต้องเจ้มจนเจ้มจน
น้ำตก อ่าทายเลยลูก หมดสีแดงแล้ว นะครับใส่เลือดแล้วเป็นจังซี่ครับผม ใส่เลือดแล้ว
ในกล้องสีแดง
มาหั่นทายให้เบิ่งว่าได้ครับ
ในกล้องแดงบ่
มันเป็นสีแดง
ไอ้กล้องเหรอ
นี่พอดีเลย
ดำละจ้า
ครับเป็นน้ำตาลแล้ว พอเป็นสีแดง เพิ่นมักใส่เลือดครับลูกสาว น้องน้ำอิงเพิ่นว่าแซ่บนัวพอนะ อืม อ่า ซีมึงยังไง อืม โอเค
นี่ หิวหิวหิว
อืมหิวเขาแล้ววะท่าน ลูกท้องลอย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 
อยากชิมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนี่กัน อืมปิดไฟ เดี๋ยวเฮ็ดให้ลูกสาวกินก่อน เดี๋ยวพ่อให้แม่เขาปรุงเพิ่มที่หลังครับ อ่าเดี๋ยวพ่อเอาผักสักตึงไป
ถ่ายรูปให้หน่อย ฉันตัวถ่าย
เห็นเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนครับ ทางซ้ายก็ เพิ่นเรียกเร็วตัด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  เห็นว่าเป็นเพื่อนความเชฟมือหนึ่ง ครับได้ซ้ำนี้ละ มันเป็นเห็ดมันเพื่อหันปั๊บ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 เร็วเถอะหรอก อ่าพอ ลงหม้อแล้วครับ แบบน้ำมันไปลูก ในตู้เย็นเด้อ
ต้องถือกล้องไปด้วยใช่ไหม
อืมเก็บไปแล้ว อยู่ข้างประตูบ่ มันเทิงมันเทิง
จากหน่วย
เอามา หน่วยนึงก็ได้ลูก วางไว้วางไว้ ใส่ผงชูรสครับ ผงชูรสลง
หอมมาก
ข้าวคั่วครับ หนึ่งช้อนพอประมาณครับผม
หนึ่งตอนต้องไปสองชุด
พริกป่นครับพอปะ
มันเยอะเกินไป
เนาะ
โอเค
น้ำปลานิดนึงครับ
น้ำ
อ่า คนคนเลยคนเลยครับ อืมไหลดิ ชิมก่อนครับ อืม อ่ะชิมบ้าง
อืม
ใส่ไปบ่
อืมพอดี
อืมพอดีเดี๋ยวใส่มะนาวได้ป่ะ
จ้า พอแล้ว
เราใส่เบิดเลยผสมหรอก
คุเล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  คุเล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  คุเลคนคนคุเลคนคนคุเลคุเลคุเล
เอาสิมึงลูก เอาซ่อน แซ่บหลอนปะไหนพอซิมปะ อืม ครับ
แต่เผ็ดอะ
เผ็ดจีบ่
เผ็ด ก็เพราะมันไม่เผ็ดอะ
อืม
ไม่เป็นหนังเผ็ดนิดเดียว
เอาขึ้นเรียบร้อยครับ ลาบหมู ของเด็กๆ ของน้องน้ำอิงครับเอากระฝากไว้สักนิดแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ด้วยครับสวัสดีครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของพ่อใหญ่จับครับหรือพ่อจับบ้านน้องโน่นเนี่ยแหละครับผม อ่าเบอร์โทรครับ ติดต่อหรืออยากซื้ออยากได้ไปใส่กรอกใส่แกง ใส่ตำบักหุ่งครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่งครับแล้วก็อีกเบอร์นึงครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า แปด แปด ครับติดต่อได้ครับ ปลาแซ่บปลาแดกนัวครับ ขวดหนึ่งขวดละยี่สิบห้าบาทครับถ้าโลหนึ่งสิบสองขวดสองร้อยห้าสิบบาทครับหรือเป็นแกลลอนครับแกลลอนละร้อยบาทครับผมติดต่อได้นะครับ